อ่าฮัลโหลสวัสดีครับผมก็พบกับเกม Ragnarok Mobile คลิปนี้ก็จะมาขิงกันหน่อยนะครับผม ก็ใครที่ได้ทำการมาเมืองใหม่แล้วนะครับ ที่ตั้งแต่การอัพ patch ใหม่แล้วนะครับ ก็เมืองนี้เมื่อทำ quest หรือกิจกรรมหมดแล้ว มันก็จะมีการแจกชุดกันด้วยนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของมันมีอะไรบ้าง แต่อันนี้ผมบอกไว้ก่อนตอนต้นคลิปนะว่า ผมไม่ได้ทำกิจกรรมโชว์นะครับ เพราะว่า quest มันรับง่ายเลยเราก็แค่ไปรับพวก quest แดงๆ quest สีฟ้าๆเมื่อรับหมดแล้วก็มันก็จะปลดล็อกของมันเองนะครับผม โอเค งั้นเรามาดูของกันเลยว่ามันแจกอะไรบ้างนะครับ ก็คืออันดับแรกเลย ชุดชุดแต่งบ้าน เมื่อเรามาเมืองเนี้ย มันจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงข้างๆน้ำพุเนี่ย อันนี้เราสามารถซื้อได้หมดทุกอันเลยนะครับผมว่า คือไม่ต้องทำ quest ปลดล็อกอะไรเลยมันก็ มันก็ได้ของมาหมดนี่เลยนะครับผมก็โอเคก็มาดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็อันนี้ผมก็ได้เข้าบ้านก่อนนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ได้มาเข้าบ้านสีชมพูแล้วนะครับผม ก็ของที่เราจะได้ที่ผมได้ตอนนี้ก็คือมีอย่างนี้มีตังค์อยู่แค่นี้ทำทำได้อยู่แค่นี้จริงๆนะ โอเค แล้วก็จะได้ตรงนี้มาตั้งโชว์ไว้ในบ้านเรานะครับผม แล้วก็มีแบบแปลนต่างๆ วิธีการผลิตก็ง่ายมากเลย ซื้อแบบแปลนมาก่อนอันดับแรกแล้วเราก็มาดูว่าเราขาดของอะไรบ้าง เห็นไหมแล้วเราก็กดซื้อทันทีได้เลย เห็นไหมอันนี้ก็เจ็ดแสนของราคาแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมลองดูดิว่ามันมีอันไหนถูกมั่งวะ แม่งมีแต่แพงๆชิบหาย อยากจะเก็บตังค์ไว้ก่อน อันนี้ก็แพงชิบหาย ประตูประตูประตู ประตูเท่าไหร่วะสี่แสนโอ้โหประตูก็สี่แสนแล้วนะครับผม ราวบันไดราวบันไดราวบันไดก็หกแสนโอ้โหเค ราคาจะโหดไปไหนเนี่ยไอ้มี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 เท่าไหร่สี่แสนโอ้โหพอกันเลยวะ <laughs> พอกันเลยนะครับผม ก็นะ ดูสิ โอ้โหของเจ็ดแสนตุ๊กตาหิมะ ก็คือของพวกนี้เมื่อเรา craft เสร็จแล้วอ่ะ เราก็สามารถเอามาวางโชว์ไว้ในบ้านของเราได้นะครับผมก็อย่าลืมไปปลดล็อกบ้านกันนะ ตอนนี้มันอัปเกรดใหม่แล้วมันมีสวนด้วย มาต่อมาเราจะขอขิงเกี่ยวกับ quest ของเมืองนี้ก่อนนะครับผม ก็พอหลังจากที่เราทำ quest ไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะได้ก็จะมีชุด costume เข้ามา นี่เลย เป็นไงครับผมชุดนี้เหมือนเป็นชุดของพวกพระเลยอะ่ะ คือใส่ได้ทุกอาชีพแล้วก็เท่มากเลยนะครับผมดูสิหูเท่มากเลยอะ่ะ แล้วก็อันนี้จะบอกว่าชุดนี้คือปลดล็อกในเมือง แต่ชุดพระเราต้องไปทำในเมืองน้ำแข็งนะ เดี๋ยวผมจะพาไปไปให้ดูเมืองน้ำแข็ง ตอนแรกมันจะเข้าไม่ได้แหละ แต่ว่าเราต้องนั่นก่อน แล้วก็มีหมวกนี่ด้วยนะครับ status ทั้งหมดบวกหนึ่งด้วยนะครับ หมวกอันนี้ แล้วก็เผ่าพันธุ์เพิ่มการโจมตีเผ่าพันธุ์ อีก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอันนี้ด้วย มีหมวกหิมะ แล้วก็ที่สำคัญคือปีกด้วยนะครับผม โอ้มันแถมแบบ เวอร์อลังการ แล้วอันนี้แบบเป็น auto attack สามเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็ skill damage สามเปอร์เซ็นต์ ด้วย ถือว่าปีกอันนี้แบบดีมากเลยสำสำหรับถ้าเกิดผมเล่นสายแอดถ้าผมเล่นแอดแบบสาย double damage เนี่ย คือ auto auto attack มันก็ดีมากเลย เอ้ย auto attack หมายถึงว่าอาจจะโจมตีหรือเปล่าวะ อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่า skill damage มันก็จะเพิ่มขึ้น เอ้ยผมสับสนว่ะ <laughs> ผมสับสนถ้าเกิดใครยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ก็ตอนนี้ผมมีชุดนี้สองชุด โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะฝากใส่สมุดก่อนเลยแล้วกัน ของที่เราทำการปลดล็อกได้ ให้ดูให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โหหนึ่ง สอง สาม สี่ มีปีกด้วย ห้า อือหือ ของที่ได้นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูนี่เลยชุด costume เป็นไง มันก็จะเป็นชุดอันนี้ แล้วก็สามารถเก็บตามเพศนะครับ เราเพศชายก็เพศชาย แล้วก็อันนี้เป็นชุดพระ เก็บเข้าไปแล้วก็ฝากเข้าไป อันนี้จะไม่ได้ติดตัว นี่ อันนี้ก็เป็น costume สวยๆนะครับ ผู้หญิงก็สวย ผู้ชายก็ก็เท่นะครับผม ของฟรี อย่าลืมไปทำ quest กันนะครับผม จะได้เก็บ quest กันเยอะ นี่เราก็ได้ทำการปลดล็อกเรียบร้อยละ นี่ผมก็ให้ดูกับว่าปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค quest นี้ผมก็เก็บมาเมืองใหม่ผมเก็บหมดแล้ว แต่เมืองเก่ายังเก็บไม่หมดเลย ปีกนี้ก็เจ๋งมากเลยนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราแต่งชุดกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นยังไงกันดีกว่า นี่ตอนนี้ก็ใส่เป็นชุดพระเลยนะครับผม อ่า ทีนี้มันจะเป็นมันจะมีหมวกเหมือนหมวกพระอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนว่าหมวกเราก็พยายามทำเยอะๆ เพิ่ม เอ ที เค นะ นี่เลยเป็นไง โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มันเริ่มเข้ากันนะครับผม มันเริ่มเข้ากันมากเลย ใบหน้า ใบหน้าไม่มีนะครับผม ใบหน้าไม่มี ใบหน้าเราใส่แว่นก็ได้นะ ตอนนี้ผมใส่แว่นอยู่ เป็นพระใส่แว่น พระใส่แว่น แล้วก็อันนี้เป็นปากนะครับ ปากก็ยังไม่มี เป็นถ้าเป็นซากุระก็จะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่แฮะ นี่คาบ คาบดาบ คาบดาบ โอเค ไม่สมควรนะพระสูบบุหรี่ <laughs> เฮ้ย มันก็เท่อยู่นะเว้ย โอ้ย ขอขิง ขอขิง ขออวดหน่อย ขออวดหน่อย โอเค แล้วก็สูบบุหรี่แล้วกัน เท่ดี เท่ดี ปีกหลังใช่ไหม ทีนี้เราได้ปีกคาโฮมาฟรีใช่ไหม ตอนนี้เราก็มีปีกใหม่เป็นปีกพระนะครับ โอ้ชุดแบบโคตรเข้ากันเลยอ่ะ นี่ถ้าผมเล่นเป็นพระนี่สวยมากเลยนะครับผม หางไม่มีนะจ๊ะ มีเปล่าวะ หางไม่มี มีแต่ไอ้หนวดปลาหมึกอะไรกองแกง <laughs> อ่ะอ่าเออเราก็ใช้ตัวโฮลี่นี่ไงโฮลี่เทพธิดาน้อยบินอยู่ข้างๆนะครับผมเฮ้ยมันปรับชุดมันเท่ดีว่ะคือแบบแม่งโคตรชอบเลยอะแบบชุดเนี้ย ชุดนี้แบบดีมากเลยนะครับผมโอเคทีนี้เราก็มาลองดูกันเอาตัวนี้ออกก่อนถอดออกแล้วเราก็จะมายืนดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงโอเคแอคถ่ายรูปสวยๆนี่นะครับผมโอเคตอนนี้ เป็นไงครับชุดใหม่ของเมืองเนี้ยถือว่าสวยมากเลยนะครับผมสำหรับผมอะ นี่เลยเห็นไหม สวยมากเลยนะครับผมผมโคตรชอบเลยอะ เออแล้วก็ถือหอกมันเข้ากันบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหา หายืนใกล้ๆกำแพงโพสท่าสวยๆก่อนตรงนี้มีนกพิราบด้วยเว้ย เอออยู่กับใกล้ๆนกพิราบแล้วก็ข้อความเอาข้อความมันออกไป เอาข้อความมันออกไป นี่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 เป็นไง ยืนไกลๆโอ้โหยังสวย วิวก็สวยคนก็สวยชุดนี้แบบ เท่มากเลยอ่ะผมชอบอ่ะ คือคอสตูมก็แล้วแต่คนจะชอบชุดแบบไหนนะครับผมก็แล้วแต่ความถนัดแล้วก็ความชอบของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็สำหรับผมก็ได้มาครบเซตเลยเออแล้วจะบอกว่าเซตของชุดเนี้ยไปเอามาจากไหนครับดับแรกเลยเดี๋ยวเราต้องไปเมืองน้ำแข็งก่อนนะครับผม อ่าถ้าเมืองน้ำแข็งมันต้องวาร์ปไปน่าจะเร็วสุดแล้วมั้งตอนนี้เดี๋ยววาร์ปไปดีกว่า ก็อยู่ของเมืองใหม่เนี่ยแหละครับผมก็มาเมืองที่เมืองสุดท้ายเนี่ยแหละ นี่แล้วก็มาอันแรก อ่ามันจะดูเหมือนเมืองแบบไอ้นี่นะ แบบเหมือนเป็นหินร้างๆอะไรอย่างงี้นะแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะผมนี่เลยเราก็ต้องมาตรงใจกลางใจกลางน้ำแข็งตรงนี้นะครับมันจะมี มีอยู่เห็นไหมมันจะมีมอนมอนที่เป็นตัวลุกดิกลุกดิกน้ำแข็งตอนแรกมันจะเหมือน ผมไม่รู้ว่าตอนแรกมันเข้าได้หรือเปล่าแต่ผมทำ quest ตอนแรกมันเข้าไม่ได้มันปิดอยู่แล้วตอนนี้มันเปิดละเปิดแล้วก็เข้าไปตีมอนได้ มอนที่นี่ค่อนข้างจะเป็นธาตุน้ำนะครับถ้าเกิดใครที่อยากโจมตีก็ต้อง แพ้สายของมันหน่อยนี่ ก็คือเรามาที่เมืองเนี้ยมันจะมีตามจุดต่างๆเนี่ยตามเห็นแขนที่ผมติ๊กไหมครับ แขนตรงเนี้ยพวกแขนตรงเนี้ยนั่นแหละมันจะมีให้เก็บ ให้เก็บคู่มือนักผจญภัยแล้วก็เก็บตรงนี้แล้วก็จะได้เก็บ เก็บอันนี้มาด้วยเดี๋ยวดูคู่มือผจญภัย นี่มาเปิดเปิดโชว์เปิดโชว์ นี่ครับผมแล้วก็จะ ทำการสำรวจแล้วแล้วก็ทำเก็บแบบคู่มือคู่มือนักผจญภัยไว้ในนี้นะครับผมเพื่อปลดล็อกเลือดอีกสิบห้าบวกสิบห้ามันถือว่าน้อยมากเลยนะแต่ว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆมันก็โอเคนะผมว่านะแล้วมันก็ได้ชุดด้วยอ่ะคือผมแปลกใจอ่ะคือผมได้ชุดน่ะเออผมแปลกใจตรงที่ผมได้ชุดเนี่ยแหละครับผม เนี่ยโอ้โหมันเท่มากเลยชุดเนี้ย โอเค แล้วก็ได้วาร์ปกลับมาตรงนี้ ตอนนี้ ตอนนี้กิจกรรมนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผม กิจกรรมที่จะไปซื้อของอะ่ะ แต่ว่าของมันเราซื้อตามตามสภาพเราอะ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมขอเก็บดาบก่อน คือเราสามารถเก็บอาวุธได้นะ อาวุธที่คุณภาพต่ำๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เก็บไว้เผื่อเราใช้ ตัวไหนเราอยากใช้เราก็ดึงออกมาใช้ เออ ข้อดีของการอัพ patch ใหม่เนี่ย ก็คืออาวุธพวกเนี้ยมันสามารถเก็บได้ แล้วเราก็ไปตีบวกหรือว่าเก็บไว้ใช้งานได้นะครับผม ของกาชาของอะไร แล้วเราสามารถเอามาเลือกเป็นอาวุธแฟชั่นได้ด้วยเนี่ย อย่างอันเนี้ย ผมก็สามารถเลือกอาวุธแฟชั่นได้ว่าจะเอาเป็นมีดอะไรอะไรอย่างเงี้ย เป็นหอก อันนี้ผมลองสวิตช์ตัวมาเล่น Knight ดูนะครับว่า คือผม เล่นแอดแล้วรู้สึกทำ damage ยากก็เลย ลองมาเล่น Knight ดูถึกๆ ถึกๆดูนะครับผม แต่ชุดนี้แบบเหมือนพระมากเลย แล้วก็มา อันนี้ก็ยังอยู่นะ กิจการมอนมณี อันนี้ซื้อของหนึ่งเซน อันนี้ผมซื้อเรียบร้อยแล้ว ของมันก็ จะ drop ประมาณนี้แหละ ของมันก็จะหายากนิดนึงนะครับผมเอ้ย อันนี้มันขาดอีกหนึ่งอันนี่ว่า อ๋อ เราต้องใช้ผลึกสีม่วงสิบห้าอันเว้ย เดี๋ยวเราไปซื้อมาแลกกันเลยดีกว่า นะครับผม แล้วก็ใครที่ของไม่ครบก็ไปสามารถซื้อตลาดได้ แต่ว่า ข้อเสียคือบางของบางอย่างอ่ะ มันประมูลแย่งกันอ่ะ เออ มันประมูลแย่งกันดุเดือดมากเลยตอนเนี้ยโหแบบ ของก็ แบบราคาสูงเวอร์เลยบางอย่างนะครับผม สิบห้าอันใช่ไหมเดี๋ยวเราหาก่อน นี่ไงเจอละ หมื่นสี่โอเค ถือว่าไม่แพงมาก ถ้าซื้อในเวลาปกติมันจะประมาณสองพันห้า นะ โอเค ซื้อมาเลยสองแสนแล้วก็กดรับ ถ้าถ้าซื้อในเวลาปกตินะ เพราะฉะนั้นของพวกนี้ผมจะ drop drop แล้วก็พอช่วงมันมาแลกของแล้วเราก็มาขายสามารถทำทำเงินได้ดี อ่ะอันนี้ก็ตัวละครใหม่นะ ตัวตัวแมวตัวแมวเห็นไหม ตัวแมวแล้วครับผม โอเค มันก็ใช้ skill โชว์ <laughs> ตัวแมว skill โชว์จับปลาจับปลา จัดมา โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาแลกก่อนดีกว่า นี่เลยสิบห้าอัน มับแล้วก็มาดูว่ามันได้อะไร แลกอะไรได้มั่ง มันมีให้แลกทุกวันจนกว่าจะหมดเขตนะจ๊ะ นี่เราก็ได้น้ำยาจ็อบเพิ่มมาอีกสามอัน โอเค เรากดใช้เลย มับ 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 อ่า level up ทันที แล้วก็ up skill ได้แล้วนะครับผม ก็แล้วแต่ว่าเราจะเล่น สายอะไร อันนี้ก็ผม up skill มั่วๆ ไม่ไม่ได้มามีอะไรมากนะ ผมก็แค่มาเปิดให้ดูเฉยๆว่าเออมันมัน up skill ได้แล้วนะ อะไรอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวค่อย re status ขอเก็บเวลให้เยอะๆก่อน โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆมา ดูต้องหนีหนีไอ้ข้อความเนี่ยข้อความนี้มันบังหัวเว้ย โอเค ก็ชุดนี้ก็ค่อนข้างเท่ ก็เพื่อนๆอย่าลืมไปทำ quest กิจกรรมกันที่เมืองใหม่กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีชุดสองชุดแล้วก็มีมีของปีก มีของดีอ่ะ ช่วงนี้มันรู้สึกว่ามันแจกของดีมากเลยนะครับผม โอเค ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ กดติดตามกันด้วยนะเว้ย